สวัสดีครับผมทนายเดชานะครับเมื่อวันสองวันนี้ได้ข่าวจาก พี่น้องสื่อมวลชนเขาบอกว่าทนาย แอมไซยาไนด์นะครับ นะบอกว่าจะ ไปฟ้องหมิ่นประมาทผมจะไปร้องมัญญาตทนายความนะครับกรณีผมวิพากษ์วิจารณ์ ทนาย คดีแอมไซยาไนด์นะครับ ก็อยากจะฝากไปถึงทนายความคนดังกล่าวนะครับว่า ที่จะไปร้องมัญญาตผมเนี่ยก็ไปร้องเลยครับผมจะได้ จะได้ไปชี้แจงต่อคณะกรรมการมัญญาตทนายความ นะครับว่าคนที่ทำผิดมัญญาตทนายความเนี่ยคือผมหรือคนที่ไปร้องเรียนผมนะครับ การวิพากษ์วิจารณ์ทนายความด้วยกันเนี่ยไม่ได้มีความผิดนะฮะแล้วก็ไม่ได้ผิดมัญญาตทนายความ นะเพราะว่าทนายความคดีแอมไซยาไนด์เนี่ย นะครับ เป็นเรื่องประเด็นสาธารณะ นะผมวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับพฤติกรรมของทนายความในคดีแอมไซยาไนด์ นะครับว่ามีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมเช่นการพูดไปหัวเราะไป นะทั้งๆที่ญาติของเหยื่อผู้สูญเสียนั่งอยู่ในรายการโหนกระแส นะครับแล้วก็พฤติกรรมต่างๆที่ออกจากเรือนจำ นะครับ นะก็ พูดทำนองว่าคดีนี้จะหลุดก็คือพูดง่าย ก็พูดจาเยาะเย้ยถากถางท้าทายตำรวจทำนองเหมือนไม่มีพยานหลักฐานที่จะพิสูจน์ความจริงได้และบอกว่าแปดสิบสี่วัน นะครับนะส่งฟ้องไม่ทันก็ต้องปล่อยตัวก็จะพาไปช้อปปิ้ง และยังมีคำพูดต่างๆอีกมากมายเช่น พูดจาเหมือนรู้เรื่องรายละเอียดของคดีเป็นอย่างดีจนหลายๆคนว่าหลายๆคนมีความสงสัยว่า นะทนายความคนนี้ทำไมรู้เรื่องตั้งแต่เกิดเรื่อง นะก่อนเกิดเหตุขณะเกิดเหตุหลังเกิดเหตุทำไมรู้เรื่องเป็นอย่างดีจนพี่น้องประชาชนสงสัยว่าเธอไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีอย่างไรหรือไม่อย่างไรซึ่ง เป็นประเด็นที่อยู่ในความสนใจของประชาชนเพราะฉะนั้น ก็นะ ผมไม่ได้เกรงกลัวเลยนะครับที่จะมาฟ้องหมิ่นประมาทหรือ จะมาร้องเรียนมัญญาทนายความนะครับเชิญเต็มที่เลยครับและผมก็ถือเป็นโอกาสดีที่จะไปแจ้ ชี้แจงต่อคณะกรรมการมัญญาทนายความว่าคนที่ผิดมัญญาทนายความคือผู้ร้องหรือคือผมด้วยความยินดีครับนะครับขอบคุณมากครับ